สวัสดีค่ะ เฌอเอมนะคะ วันก่อนเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการกินยาคุมกำเนิดถูกต้องนะคะ ว่าจะต้องกินอย่างไรนะคะ เพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้มีการตั้งครรภ์หรือไม่ให้มีการท้องเนี่ยค่ะ ได้ดีที่สุดนะคะ ยังจำกันได้หรือเปล่าคะ หากจำไม่ได้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ในช่องของเรา YouTube เฌอเอมเภสัช healthy club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจเฌอเอมเภสัชนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระสำคัญเรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพจากเราเฌอเอมเภสัชนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมีคำถามจากทางหน้าร้านขายยาของเรานะคะ มีลูกค้าถามว่าคุณหมอคะ ยาคุมกำเนิด ตัวเองก็ยังไม่เคยกินทีนะคะ เวลาที่เหมาะสมในการกินยาคุมกำเนิดเนี่ยค่ะ เราควรจะเลือกกินเวลาไหนดีคะ กินตอนท้องว่างได้หรือไม่คะ เพื่อนๆที่ฟังอยู่ในขณะนี้นะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะกินยาคุมกำเนิดอยู่นะคะ บางท่านอาจกำลังคิดว่าตัวเองก็อยากจะกินยาคุมกำเนิดเหมือนกันนะคะ เพื่อไม่ว่าจะด้วยวัตถุประสงค์ในการคุมกำเนิดหรือรักษาสิวหรือ ลดอาการปวดประจำเดือนนะคะ และอีกหลากหลายข้อบ่งใช้เกี่ยวกับ การกินยาคุมกำเนิดนะคะ เราก็ได้อธิบายให้เพื่อนๆไปแล้วนะคะ สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรนะคะคำถามจากหน้าร้านของเรานะคะ ก็คือว่ายาคุมกำเนิดกินตอนท้องว่างได้หรือไม่ อยากรู้หรือยังคะ อยากรู้แล้วไปเลยค่ะ กับเฌอเอมเภสัชค่ะ ค่ะ ยาคุมกำเนิดนะคะ เขาก็จะมีระดับฮอร์โมนที่หลากหลายนะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ประมาณ 3 ระดับนะคะ ก็คือระดับน้อยนะคะ ก็คือน้อยกว่า 0.02 มิลลิกรัมต่อเม็ดนะคะ พอระดับปานกลางขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 0.03 มิลลิกรัมต่อเม็ดนะคะยี่ห้อนี้นะคะ ก็มีอีกหลายยี่ห้อนะคะ ยังไงก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ ส่วนมิลลิกรัมที่ค่อนข้างน้อยหน่อย ก็คือตัวนี้นะคะเมื่อกี้ที่เราพูดไปนะ ส่วนมิลลิกรัมของเอสโตรเจนที่ค่อนข้างมากหน่อยก็จะเป็นอันนี้ก็ประมาณ 0.035 ขึ้นไปนะคะค่ะ นั่นหมายถึงว่าอะไร การกินยาคุมกำเนิดที่มีเอสโตรเจนสูงๆเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหาคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะกินให้ตรงเวลา โดยที่ห่างจากมื้ออาหารไม่มากนะคะ เพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนั่นเองนะคะ แต่อาการคลื่นไส้อาเจียนนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ และที่สำคัญก็ไม่แบบว่ากินระยะเวลาแบบยาวนานมากนะคะ โดยทั่วไปก็ประมาณ 1-3 เดือนนะคะ ทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าสู่ปกตินะคะ แต่หากท่านไหนนะคะ ค่อนข้างจะไวต่อ อาการข้างเคียงหน่อยนะคะ เราก็จะแนะนำว่าหากท่านกินยาฮอร์โมนที่มีเอสโตรเจนสูงนะคะ อันนี้นะคะ 0.035 นะคะ ท่านก็ควรจะต้องกินหลังจาก ที่ ห่างจากมื้ออาหารไม่มากนะคะ และที่สำคัญนะคะจำได้หรือเปล่าว่า เราแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะต้องมีวินัยในการกินยาคุมกำเนิดด้วยนะคะ ก็เลือกระยะเวลาของตัวเองได้เลยนะคะ ส่วนตัวเราเองเนี่ยค่ะ กินตระกูลที่ลดอาการบวมน้ำนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราเลือกในการกินเนี่ยค่ะ เราจะเลือกเวลาตอนเที่ยงวันนะคะ เพื่อจะได้ไม่ กระทบต่อ ชีวิตประจำวันของเรามากนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถดำเนินกิจกรรมอะไรได้ตามปกติโดยที่ไม่ทำให้เราตื่นขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆกินฮอร์โมนตอนไหนนะคะ ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้นะคะ มีปัญหาอะไรในการกินก็ inbox เข้ามาคุย ไลน์เข้ามาคุยกับเราได้เช่นกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ หากท่านที่ยังไม่เป็นสมาชิกของร้านนะคะ กรุณาทำตามขั้นตอนในการให้คำปรึกษาด้วยนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ ยาฮอร์โมนคุมกำเนิดนะคะ เพื่อนๆจะกินเวลาไหนก็ได้นะคะ เพราะว่ายาคุมกำเนิดนะคะ ไม่มีผลในการระคายเคือง กระเพาะอาหารนะคะ อาจจะกินตอนท้องว่างก็ได้นะคะ หรืออาจจะกินตอนหลังจากกินข้าวแล้วทันทีก็ได้นะคะ หากตัวไหนที่เป็นเอสโตรเจนค่อนข้างจะสูงนะคะ ท่านก็อาจจะต้องกินหลังอาหารทันที เพื่อป้องกันไม่ให้มีการคลื่นไส้อาเจียนนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆอยากได้สาระความรู้อะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เราขอกล่าวคำว่าสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ